ฉันนี่โชคดีจริงๆเลยนะ ที่ฉันเนี่ยมีเธอเนี่ยอยู่เคียงข้างกายฉัน ฉันรักเธอมากเลยนะ จับมือสิ โอเค ทาร่าจ้ะ วันนี้เดี๋ยวพี่จะพาน้องไปทานข้าวที่ร้านเดิมนะครับโอเคนะ
โอเคค่ะ
นี่มันเรื่องแค่นี้เองอะ กะเอาถึงตายกันเลยยังไงวะเดี๋ยวพี่ตั๊กจัดการเองครับน้อง
ตักอยู่เถอะ สี่คนแค่เนี้ยทาร่าเหมาเอง
จะบ้าทาร่าอย่าทาร่าอย่าลงไปอันตรายทาร่ากลับมาก่อน ทาร่า ให้ตายเถอะ ยิงอย่างโหดเลย ไปดีกว่า
อ้าวตักกลับมาก่อน
ทาร่าเธอไปหาแฟนใหม่เถอะ
ตักไหนบอกจะพาไปกินข้าวกลับมาก่อนทำไมมาทิ้งแบบนี้ตัก
โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยไปดีกว่า โชคดีทาร่า นี่ฮะ ผู้หญิงคนนี้ครับผม ปกติยิงปืนเนี่ยถ้ายืนยิงอ่ะ ยากแล้วนะแต่นี้เดินยิง
ยากกว่า
ยากกว่า ทีมงาน โทรไปหาน้องทาร่า สามารถที่จะตีลังกายิงปืนได้ด้วย
เขายิงท่าแบบช่องเจ็ดได้
อะไรนะ
ท่าแบบช่องเจ็ดอ่ะ
แล้วก็ยิง
ท่าแบบช่องเจ็ด
จริงปะเนี่ยใช่อยากจะรู้นะฮะว่า น้องคนเนี้ย ยิงปืนเนี่ยเก่งจริงๆหรือเปล่าหรือว่าถ่ายแล้วตัดต่อไหม อยากรู้จริงๆอ่ะวันนี้เจอแล้วโอ้โหดูดิแล้วยืนสวยเลยอ่ะ
เดี๋ยววันนี้
เชื่อไหมว่า ทุกครั้งที่ผมจะต้องมาคุยกับแขกรับเชิญ ทุกคน ผมต้องไป search ข้อมูล หาว่าเขาเป็นใครไม่ขึ้น ผมรู้เลยว่าเธอคือสายลับ หรือที่เราเรียกกันว่าสวยพิฆาต ไปหาข้าวกินดีกว่า เนี่ยเชื่อป่ะ เราก็ยืนคุยก็ไม่เดินมาหาเราต้องไปแอบทำไมคุณ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณตั๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
ตรงนี้ลมค่อนข้างฟิวตรงนี้ได้ไหมคะตรงนี้
ไปฮะเจอตัวจริงแล้วเอาได้ครับได้ฮะโอเคน้องมีชื่อว่า
ค่ะ ทาร่าค่ะ
ทาร่าใช่ป่ะจุดเริ่มต้น
ค่ะ
นะฮะ ที่น้องได้ไปยิงปืนเนี่ยเพราะอะไรครับผม
จริงๆชอบยิงปืนอยู่แล้วตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นช่วงเด็กๆทีนี้เพิ่งมีโอกาสมาซ้อมจริงจังอะค่ะเมื่อไม่กี่ปีหลังๆเอง
อืม อ่า ประมาณกี่ปีครับผม
เริ่มเรียน IDPA อะค่ะที่เป็นแบบการแข่งกีฬาเมื่อประมาณปี2ปีก่อน แล้วก็เพิ่งมาซ้อมเพื่อลงแข่งเนี่ยประมาณ4เดือน
อ๋อยิงปืนมาก่อน2ปีแต่มาซ้อม
มียิงบ้าง แข่งใช่
IDPA ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่จะเป็นการแบบเดินเข้าเดินออกใช่ไหมฮะวิ่งยิงใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ ใช่ถูกต้อง
ประมาณนี้โอเค แล้วเอาปืนมาเยอะด้วยวันนี้
ใช่
กี่กระบอก
ขนมาเพื่อคุณตั๊กเลย
ฮะ
กี่กระบอกวันนี้น่าจะประมาณเกือบเกือบ10กระบอกค่ะน่าจะประมาณเก้ากระบอก
ไม่สงสัยว่าแล้วคุณมายิงปืนแบบนี้แล้วถ้าเกิดจะมีใครมาจีบเธออย่างเงี้ยเฮ้ยเธอ ยิงแม่นยิงเก่งแบบเนี้ยแล้วเขาจะไม่กลัวเหรอคะ
อืม นั่นน่ะสิทุกวันนี้ก็เงียบเชียบเลย
เออ
ลองคิดดูแล้วกันว่าปืนเยอะขนาดนี้จะมีใครกล้ามาจีบอยู่หรือเปล่า
เออ ค่อยน่าคุยต่อหน่อย ไอช็อตที่หนูเนี่ย เดินยิงเนี่ย ถือว่าเป็นช็อตที่ยากจริงๆเลยตัดต่อป่ะฮะอ่ะ
ไม่ตัด
จริงป่ะเนี่ย
ไม่ตัดไม่ตัดต่อไม่เคยตัดต่อมีแต่จะตัดแบบว่าข้ามช็อตหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องของยิงแล้วเป้าล้มไม่ล้มอะไรเงี้ยไม่เคยตัดต่อ
เป็นอะไรที่แบบว่ายากจริงๆนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปอะยืนนิ่งๆเนี่ยคือยิงให้มันเนี่ย เข้าเป้าในวงกลมเนี่ยก็ยากแล้วนะแต่นี่คือเดินแล้วก็เดินแล้วก็ยิงยิงยิงเนี่ยแล้วเป้าล้มเป้าล้ม โอ้โหนั่นคือถึงกับต้องมาหาเลยอ่ะวันนี้เดี๋ยวพี่ขอชมหน่อยดิ คลังแสงของน้องเนี่ย มีอะไรกันบ้าง
เชิญค่ะเชิญ
นะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ
ค่ะ
ห้ามบอกกับพี่ นะว่าปืนเนี่ย อาจจะเป็นรุ่นอะไรนะฮะ
อืม
ยี่ห้ออะไรเดี๋ยวพี่ขอเราดูโอเค
ก็เดี๋ยว
Sig Sauer นะครับ P232 นะฮะ.38 นี่นะฮะเคลียร์แล้วนะครับผม ไม่มีลูกนะฮะปลอดภัยนะครับ ทุกกระบอกไม่มีลูกแล้วคุณนะฮะ
ค่ะไม่มีลูกเหมือนกันค่ะ
มีลูกยังฮะโอเคคมใช้ได้มุกดี เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ขอเดานะอ๋ออันนี้เป็นก๊อก34 Gen 5
ใช่แล้ว อันนี้เป็นกล็อกนะคะจากโรงงานฮาลาลค่ะก็จะเป็นแต่งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วก็บอกค่ะ
อือฮึ อ๋อ ถ้าแบบแต่งมาแล้วก็คือ
นี่ก็ แต่งมาแล้วนะคะก็
จะแพงหน่อย
จะแพงขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ที่กระบอกอันนี้34กระบอกละ180,000ค่ะ
เดี๋ยวนะฮะก๊
ค่ะกล็อก
อกนี่นะก๊อกส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ 60,000 สวัสดิการก็คือประมาณสัก 30,000 40,000 ใช่ไหมฮะ แต่ว่านี่คือก๊อก 180,000 บาทแล้วมันแพงเพราะอะไรครับผมเพราะอะไร
ทารานเพราะทารานค่ะเขาจะเป็นสำนักแต่งที่ดังมากๆซึ่งเขาก็จะมีการแต่งแต่งไกแต่ง ต่างๆนะคะราคามันก็จะเลยอัปเกรดขึ้นมาจากกอกแบบเดิมเดิมแต่นี่นะคะ220,000ค่ะ
จะคมขึ้น เป็นเรื่องแล้ว
จะเป็น Gen 5เหมือนกันค่ะแต่ว่าลองดูรายละเอียด
ครับ
detail มันจะต่างกันอยู่อะค่ะ
จะพูดกันได้ไหม
ไม่ใช่หนัง เขาให้ลองลั่นไกเฉย
feel มันได้ว่ะ
ก็บอก
มัน220,000อะ สู้ตัวจ๋ามาในวันนี้พี่ขอแค่2สิ่ง1ตอนพี่ตั๊กยิงปืน2พี่ขอดูช็อตตอนที่น้องเนี่ยเดินยิงอะมั่ง พอแล้วแล้วพี่ก็จะกลับบ้านแล้วนะฮะ นะครับ
มักน้อยนะคะไม่เห็นลามกเหมือนในคลิปเลย
อะไรครับเฮ้ยโธ่ โธ่ เจ้าโธ่ลองไม่ถ่ายสิครับเด้อมา
ไป
โอเคเริ่ม
แนวปืนจะต้อง อยู่ข้างหน้าตลอดนะคะนิ้วห้ามเอาเข้ากล่องไกค่ะให้จับอย่างนี้
โอเคได้
ยัดลงไปเลยค่ะใช้นิ้วโป้งดันค่ะงองอค่ะ
โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมกูโง่อย่างนี้วะเนี่ย โอ้เจ็บครับแม่
ต้องงอนิ้วนิดนึง
โอเคได้ครับผม ได้กี่ลูกครับเนี่ย
โอเคแค่นี้ในกระบอกนี้จะได้14นัดค่ะ
โอเค โอ้โหแม่เจ้า14นัด
อันนี้ยัง safety อยู่นะคะลองประทับไหล่ค่ะ
โอเค ได้ครับผม
ทิ้งน้ำหนักนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกระเด็น
ได้ฮะ
ตัวไปข้างหน้าค่ะโน้มไปแล้วก็ก่อนยิงปลด
โอเค
safe ค่ะ
ได้ฮะ
อันนี้คือ
โอเคพร้อมนะ
พร้อมแล้วเล็งผ่าน dot นะคะแก้มแนบค่ะ
ได้ฮะ นี่ฮะทุกอย่าง safety อยู่นะครับผมโอเคเอาละลอง
โอเคไหมคะ
โอเคฮะ
ทิ้งน้ำหนักขาหน้านะคะ
ได้ฮะ โอ้โห
ค่ะเอานิ้ว เวลาปลด safe นะคะใช้มือล้วง
มา เอาได้
นิ้วชี้ล้วงดันกลับ
โอเค
โอเคปืน safe ค่ะ
โอเคบอกแล้วฮะ
เดี๋ยวต่อไปจะให้ลอง
ลูกซองนี่หนักอุ้ยเป็นไงเจ๋งมากนี่ดูนี่เห็นไหมฮะ
ค่ะ M4 ค่ะ
นะฮะ โอเค ย้ำนะครับว่าทุกอย่างนะฮะ safety ทั้งหมดนะฮะนี่ทีมงานมืออาชีพนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมจะชอบนะถามราคาเลยลูกละกี่บาทอันเนี้ย
ตกกล่องละ
กล่องเท่าไหร่
950 บาทโดยเฉลี่ยค่ะ
ยิงออกไปเนี่ยเป็นเงินทั้งนั้นนะนี่นะฮะ ตกลูกละ38 บาทต้องมีเงินอะจะยิงปืนอะเอาจริงๆ อย่างนักกีฬานี่คือโอ้โหหมดกันเยอะมากนะ
จริงจริงๆแล้วอะค่ะมีคนสนใจเรื่องของการยิงปืนเยอะมากเลยอันเนี้ยเป็น info ที่อยากให้หลายๆคนนะคะได้รู้ว่าการเริ่มต้นหรือว่าการมายิงเล่นถ้าเราชอบปืนแต่ว่ามีงบประมาณจำกัดอะค่ะ
ครับ อืม
สามารถคุมงบประมาณได้เพราะว่า
อ่า
จริงๆแล้วอะค่ะปืนถ้าไม่มีเป็นของตัวเองสามารถเช่าที่สนามได้
ครับครับครับ
แล้วก็ค่าสนามอะค่ะจะไม่ได้สูงถ้าไปสนามอย่างมีสนามในกรุงเทพอะค่ะ
อ่า
หลักร้อยค่ะต่อปีเป็นสมาชิกแล้วก็เข้าไปยิงได้เลยส่วนลูกกระสุนนะคะ
อืมอืม ครับ
คือหนึ่งกล่องอะค่ะสามารถใช้หลายครั้งเราสามารถมายิงเล่นเพื่อเป็นความสุขทางใจได้
อ่า อ่าอ่า
ค่ะก็ใช้ไปเลยแบบเดือนหนึ่งกล่องหนึ่ง
อ่า
ก็จะ save งบได้เยอะ
ได้ฟังเสียงมันก็
ใช
สบายใจชื่นใจ่กันแล้ว
ค่ะ
โอเคได้รู้เรื่องฮะ
อืม
อ่ะงั้น
เดี๋ยวมายิงให้ดู
โอเค อ่ะโอเคได้โอเค เฮ้ย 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 โอ้โห ขอคารวะ ท่านอาจารย์ วันนี้ เป็นวันที่ผมนะครับมีความสุขมากๆเลยนะฮะ ได้มาเห็นแล้วว่าของจริงเนี่ยเป็นยังไง เดินยิงปังปังเก่งมาก อ่ะสุดท้าย ทุกคนปรบมือให้น้องทาร่าหน่อยเร็ว โอเคฮะ อ่ะช่วยฝากช่องทางหน่อยครับผม
ค่ะก็อยากฝากช่องทางนะคะสำหรับคนที่บอกว่าสนใจยิงปืนค่ะเพราะว่าช่องอ่ะอยากจะทำเพื่อว่าอยากให้คนที่สนใจกีฬายิงปืนแล้วอยากให้กีฬายิงปืนนะคะเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นเพราะว่าคนไม่ค่อยรู้ทีนี้ค่ะก็ในช่องนะคะจะมีคอนเทนต์ที่ทำให้การกีฬายิงปืนไม่น่าเบื่อก็ฝากช่อง
ครับ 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 อ่าฮะ
Tara Tactical ด้วยค่ะก็จะมีใน TikTok นะคะเป็นหลักแล้วก็มีใน
โอเค
YouTube ค่ะแล้วก็อื่นๆนะคะถ้าอยากทราบใครที่อยากให้เห็นตอนที่ถอดแว่นนะคะก็มาดูใน
โอเค
Instagram ได้มีคน request มาเยอะเลย
รับลมคมใน อ่ะวันนี้นะฮะขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับผม Tiger Tag นะฮะ
อยู่ที่ปทุมธานีค่ะเลยม.ธรรมศาสตร์ไปค่ะ
ครับเดี๋ยวผมนะฮะจะขึ้นเบอร์โทรให้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับผมกับ Tiger Tag แล้วต้องขอบคุณน้องทาร่าด้วยนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี